สวัสดีค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปที่สอนเกี่ยวกับการคีย์ห้องว่างของแต่ละโรงแรมกันนะคะ ก็คือแต่ละห้องเนี่ยที่มันมีปัญหาว่าอาจจะยังกดจองไม่ได้ มันเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้คีย์ห้องหรือคีย์ราคาของวันที่เรา วันว่างเอาไว้นะคะ มันก็เลยทำให้ระบบเนี่ยมันไม่ขึ้นจอง แต่บางวันที่เราได้คีย์ไว้แล้ว มันก็จะมีราคาขึ้นให้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มไปที่วิธีการเข้าไปคีย์ห้องว่างตรงนี้กันเลย ก่อนอื่นนะคะ มาที่แผงควบคุมของ WordPress ก่อนนะคะ ในเมนู Hotel อันนี้น่าจะอยู่ในคลิปของคุณหยกที่เป็นคนอัดเอาไว้เนาะ ก็จะมีเรื่องการลงโรงแรมใหม่และการลงห้องใหม่นะคะ ในกรณีของเราที่เราจะมาคีย์ห้องว่าง วันว่างที่สามารถให้ลูกค้าจองเพื่อพักได้ เรามาที่เมนู Room นะคะ แล้วก็กดไปที่ All Room นะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นของ Forest Park ก่อนแล้วกันนะคะ อย่างตรงนี้ของ Forest Park ที่เป็นห้องพักเตียงเดี่ยวเนี่ย ในช่วงตอนในตอนแรกนะคะ มันยังมีห้องที่เป็น 0.00 บาท ก็คือเรายังไม่ได้คีย์ห้องว่าง และยังไม่ได้คีย์ราคาของวันเข้าพักเอาไว้นะคะ ส่วนตรงนี้ในเดือน July อันนี้เฟิร์นได้ลองคีย์เอาไว้ก็คือทำเป็นวันธรรมดาเข้าพัก 1,000 บาท เสาร์อาทิตย์ 1,500 บาท ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำกัน หลังจากที่เข้ามาในเมนู All Room แล้วเรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้เป็นห้องพักเตียงเดี่ยวให้เรากดที่แก้ไขตรงนี้ค่ะ หลังจากที่กดเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีอยู่ในคลิปของคุณหยกเนาะที่เป็น General Room Price ก็คือราคาเท่าไหร่ ส่วนของเราจะอยู่ในเมนู Availability นะคะ ตรงนี้เนาะ กดเข้ามาปุ๊บ มันก็จะมีขึ้นให้เลือกว่าเราจะตั้งค่าแบบไหน อย่างแรกก็คือเราจะเซตวันว่างของทั้งปีเลยนะคะ เราก็กดว่าเราจะตั้งวันห้องว่างปุ๊บ เช็คอิน ก็จะเริ่มเป็น อาจจะเป็นตั้งแต่เดือนนี้ว่างทั้งเดือนเลย ก็คือเป็นวันที่ 1 เดือน 7 ถึง 31 เดือน 7 price เราให้เป็น 1,000 บาท 1,000 บาท status available กดอัปเดตประมาณนี้นะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือคุณลูกค้าสามารถที่จะลากเมาส์นะคะ แบบนี้ปึ๊บ คลิกซ้ายค้างเพื่อลากเลยได้เลยนะคะ แล้วก็มันจะเลือกวันที่เช็คอินเช็คเอาท์ให้เอง แล้วก็กำหนดราคาไปได้เลย 1,000 บาท และอัปเดต ไม่ต้องมีจุดทศนิยมหรือคอมมาขั้นระหว่างตัวราคาเลยนะคะ ไม่งั้นมันจะทำให้ระบบรวนเนาะ แล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งที่อันนี้เป็นของแต่ละเดือนถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าเราต้องการตั้งทั้งปีเลยล่ะ เราจะทำยังไง ให้เรากดที่ Bulk Edit ตรงนี้นะคะ กดขึ้นมาปุ๊บ เราก็สามารถที่จะเลือกวัน เราอาจจะเป็นถ้าเราเข้าพักเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ 2 วันนะคะ ในทุกๆเดือน ทุกๆวันของเดือนเลย ทุกเดือนด้วยในปีนี้ ทุกๆเสาร์อาทิตย์นะคะ ค่าห้องจะขึ้นราคาเป็น 1,500 บาท อาจจะเป็นประมาณนี้แทนนะคะ แต่ถ้ากรณีที่โรงแรมไหนเป็นแบบราคาเดียวทั้งเสาร์อาทิตย์และวันหยุดวันธรรมดาอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะตั้งแบบติ๊กตรง day of week ตรงนี้นะคะ ให้เป็นทุกวันแล้วก็ตั้งราคาเดียวได้เลยนะคะ ตรงนี้มันบอกว่า added successful เรียบร้อย เราก็มาเช็คที่ปฏิทิน อันนี้คือก่อน refresh นะคะ มันยังเป็น 0.00 บาทอยู่เลย เดี๋ยวเราลอง refresh ครั้งหนึ่งดูนะคะ โอเค ตรงนี้ราคาก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว และในวันเสาร์อาทิตย์ก็เป็นราคา 1,500 บาทตามที่เราตั้งเอาไว้เรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเฟิร์นขออนุญาตนะคะ จะเปลี่ยนกลับให้เป็น 1,000 บาททุกวันตามในไฟล์ Excel ให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการคีย์ราคาห้องพักและห้องและวันว่างเรียบร้อย แต่ถ้าเป็นวันไหนที่แต่ถ้าเป็นกรณีที่มีลูกค้าได้เข้ามา booking แล้วเนี่ย หมายถึงว่าห้องพักมันเต็มแล้วนะคะ แบบเราทราบมาก่อนว่าห้องนี้ในวันนี้จะไม่ว่าง เราก็สามารถที่จะมาคีย์วันที่ห้องไม่ว่างได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวรอเขาโหลดสักครู่หนึ่ง ต่อไปจะเป็นตัวอย่างการคีย์ห้องที่ไม่ว่างกันนะคะ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างเป็นสมมุติเป็นวันนี้กับวันพรุ่งนี้ที่จะไม่ว่างเลย ตรงนี้เราก็ลากครอบได้เลยนะคะ 11 12 ตั้งราคา 1,000 และ unavailable ก็คือตรงนี้เราเพื่อเป็นการบอกว่าตอนนี้ห้องไม่ว่างนะคะ กดอัปเดต 1 ครั้งค่ะ มันก็จะเอาตัวราคาตรงนี้ออกไปนะคะ เรากลับมา refresh ดูอีกครั้งหนึ่งทีนี้มันก็จะขึ้นว่า unavailable เห็นไหมคะ พร้อมทั้งไม่มีราคาแสดง ก็จะเป็นการบอกว่าห้องเต็มแล้วประมาณนั้นนะคะ